สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ช่องป้าอ้อยชวนทำจะพาเพื่อนๆมาดูต้นถุงเงินถุงทอง แล้วก็มาพาย้ายถุงเงินถุงทองต้นเล็กเอามาลงกระถาง แต่ป้าอ้อยทำไว้แล้วแหละเพื่อนๆ เพราะว่าป้าอ้อย อ่าทำไปด้วยถ่ายไปด้วยกลัวไม่ถนัดป้าอ้อยก็เลยปลูกไว้แล้ว ดินของป้าอ้อยก็มาจากกระสอบกระสอบที่ปลูกผักนู่นน่ะจิงจูช่าย ปลูกมาได้สี่เดือนแล้วมันโทรมป้าอ้อยก็เลยเทเทไว้เมื่อวานนี้เห็นไหม ป้าอ้อยก็เอามาเทกองไว้ตรงนี้ใช้เปลือกไข่แล้วก็ใช้ใบมะขาม แห้งใบกระทู้กระจงแห้ง ใบไม้ทั้งหลายแล้วคนๆกันแล้วก็มาปลูกและนี่ก็คือนี่ หลักฐานที่ป้าอ้อยแงะไปเมื่อกี้ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพาะไว้ในเนี้ย ขึ้นเป็นน้ำเลยนะเพื่อนๆขึ้นเต็มปริบเลย แล้วป้าอ้อยก็ย้ายลงมานี่นี่คือต้นที่ย้ายน้อง ใหญ่แค่ไหนป้าอ้อยจะให้ดูขนาดนี้นี่ นี่ย้ายมาได้ประมาณ สิบสองต้น นี่ต้นที่เกิดจากชิ้นชิ้นหัวเลยนะหัวหัวแล้วก็ผ้า เห็นไหมดูทุ่งน้องของป้าอ้อยสวยทุกทุกต้นนะทุ่งเงินทุ่งทองป้าอ้อย มีทุ่งเล็กทุ่งหน่อยทุกต้น เห็นไหมออกเล็กออกหน่อยจะมีทุ่งไอ้พวกนี้ปลูกมาแล้วปลูกมาก้อนหน้านี้น่าจะเป็นเดือนอะ ป้าอ้อยไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยเห็นไหมหนองโตดีงามดีแล้วก็นี่ อันนี้เกิดจากจากไร่เกิดจากไร่ก็โต ก็สวยแต่ต้นมันก็จะเล็กหน่อยป้าอ้อยก็เลยใส่กระถางเล็ก นี่เห็นไหม โอ้เป็นทั้งทุ่งเงินทุ่งทอง อันนี้ก็ติ้วริ้วต้องใส่มันแย่งอาหารไม่กินนี่มีสองต้นเลยนะเนี่ยเพื่อนๆอันนี้เพิ่งปลูกใหม่ปลูกใหม่ แต่อันนี้คือปลูกเก่าปลูกเก่ากับต้นแข็งแรงดี เพื่อนๆดูดูรากสะโกนเห็นไหม นี่ ทุ่งเงินทุ่งทองเพื่อนๆทุ่งเงินทุ่งทองก็คือไม้มงคลเพื่อนๆเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งที่เป็นไม้ด่างมีทั้งซี่ทองซี่เงิน ด่างข้าวข้าวเรื่อง ด่างข้าวเขี้ยวด่างเรื่องเขี้ยวในต้นเดียวกัน เป็นไม้มงคลเขาบอกว่า เห็นเขาบอกบอกว่าใครปลูกทุ่งเงินทุ่งทองถ้าเกิดเกินห้าใบ จะโชคดีเอ้ยถ้าได้ห้าใบจะโชคดีปลูกให้เกินสามใบเพราะโดยไม้ก็จะได้แค่สามใบ ป้าอ้อยแล้วปลูกได้ตั้งห้าใบ ไม่ได้โม้นี่ หนึ่งใบ สองใบดูทุ่งสามใบ สี่ใบห้าใบ เห็นไหมห้าใบ สามใบน้อยมากนี่อันนี้โอ้โหอันนี้ใบใหญ่มโหฬารอันนี้ก็มีสี่ใบแต่ป้าอ้อยเพิ่งจะกัดตัดทิ้งไปเห็นปะนี่สี่ใบ นี่ นี่ใบที่หนึ่งอันนี้ใบที่สองโอ้โหเรื่องโอ้นู่นใบที่สามนู่นนู่น อันนี้คือต้นแม่ ต้นแม่ก็สี่ใบป้าอ้อยตัดก้านทิ้งไปเมื่อวานนี่นี่ตัดไปนี่ตัด ได้สี่ใบนี่ต้นแม่ ใบเริ่มเลื่อเหล็กแหละสงสัยหัวจะใหญ่แหละตอนแรกเนี่ยป้าอ้อยมีอยู่ต้นเดียวแหละป้าอ้อยได้มาเมื่อเดือนพฤศจิกาเมื่อปีกาย แล้วก็มาเดือน เดือนอะไรนะเดือนเมษาป้าอ้อยก็มาล้างได้ไล่ไม่ได้เอาหัวนะ เอาไล่มาเพาะ เพาะเฉพาะไร่อะได้ประมาณห้าสิบหกสิบต้น ป้าอ้อยค่ายหมดเลย ได้หกสิบต้นก็ค่ายหมดไปละพอมาครั้งที่สองป้าอ้อยก็มาล้างรากอีก ประมาณเดือน เดือนมีนาเมษาจำไม่ได้อะเออมีนาเมษาเอามาล้างอีกใกล้ๆกันนั่นแหละ เอามาเพาะอีกเพราะมันค่ายหมดแล้วไงจากนั้นประมาณเดือนครึ่งก็เอามาล้างตอนนี้ผ้าหัว ก็จะได้ไล่มาประมาณสี่ห้าอัน ผ้าหัวด้วย ก็คือชุดนี้แหละที่ป้าอ้อยปลูกเนี่ยค่ายไปมั้งแล้วนะเนี่ยในค่ายไปมั้งแล้ว ตอนนั้นนะโอ้ยต้นเล็กต้นน้อยเนี่ยค่ายห้าสิบบาท แย่งกันโหมือไม้แทบปอก เนี่ยค่ายซ้ำต้นลอยไม่มีใครเอาเลย <laughs> ตอนตอนนี้ต้องใส่มันจะถูกเพื่อนๆถ้าเกิดใครเอาบอกป้าอ้อยนะต้นเล็กๆอะรุ่นๆแบบนั้นนะซ้ำต้นร้อย นี่ซ้ำต้นร้อยขาส่งเมาเมาไปเลยห้าสิบบาทไซส์นี้เลยนะเพื่อนๆนี่ซ้ำต้นร้อยป้าอ้อยจะค่าย ให้มันหมดหมดไปเนี่ย ห้าสิบบาท ขาส่งเมาเมา นี่นี่คือต้นแม่เนี่ย ก็ได้กี่เดือนละ ประมาณมีนาเมษาพฤษภามิถุนาซ้ำแล้ว มิถุนากรกฎานี่แหละกันยาจะทำพร้อมๆบอนซี่เดี๋ยวป้าอ้อยจะพาหัวอีกอันนี้คือต้นลูกรุ่นแรกป้าอ้อยขยักไว้สามต้น เริ่มมีหัว เออเดี๋ยวป้าอ้อยจะบอกอย่างนะ ทุ่งเงินทุ่งทองถ้าเกิดตรงใบน้องเนี่ยยังเลื่อมๆอยู่เนี่ย แสดงว่าน้องเริ่มโตเริ่มเป็นสาว แต่ถ้านี่ใบเพื่อนจะมองนะมันจะงิกงิก งิกงิกใบงิกงิกแก่ๆเนี่ยเริ่มงิกงิกงิกน้องจะเริ่มสร้างหัวนะ น้องจะเริ่มมีหัวแหละเพื่อนๆนี่ดูใบใบแม่มันนี่ออกมานี่จะยิกตลอดเลยนี่ยิกยังยังเยอะ อีใบที่ตัดไปยิกหมดเลยนี่อยู่อยู่ที่แดดไงตอนนี้ป้าอ้อยทำ YouTube เลยยกมาเข้าล้มเนี่ยออกมานี่ใบนี้ก็จะเลือดสั้นนิดเดียวตอนแรกใบเท่าธาตุ น้องจะเริ่มลงหัวก็คือตอนนี้เพื่อนๆก็กะเอาดูใบอะให้มันหดเล็กๆนี่นี่นี่อันนี้เกิดไม่ใบเริ่มงิกงิกงิกงออย่างนี้เลยเนี่ยมันมันมันเริ่มมีหัวไงเพื่อนๆมันจะเริ่มสร้างหัวนะมันไม่ได้เป็นโรคหรอก ให้เพื่อนๆสังเกต เพราะว่าถ้าเกิดเป็นใบเลื่อมๆเลยเกิดมาเลื่อมๆเลยนะน้องก็ยังเป็นนุ่มเป็นเศร้าไง นะตามตำราเข้ามาว่าอย่างนั้นแหละคนแก่คนเฒ่าที่เขาปลูกเขาซ่อนปะอ้อยมาเนี่ย ใบเลื่อมๆเงี้ยมันก็เป็นนุ่มเป็นเศร้าถ้าใบงิกๆมันจะเริ่มมีหัว ต้นเล็กก็ใบงิกได้นะเพราะว่าบางทีมันอั้นไง มันอยู่ในไอ้นี้แล้วไม่ค่อยได้ปลูกมัน มันก็เลยไอ้ไอ้นี้เนี่ยอันนี้เป็นต้นเล็กนี่ป้าอ้อย ซื้อตะเข่งมากับลุงเพิ่งจะปลูกลงไอ้นี้ได้สองอาทิตย์ อีกสองต้นสามต้นนั้นก็มีเนี่ยเนี่ยนี่ก็ได้ห้าใบ ต้นนั้นก็ห้าใบเนี่ยตัดใบทิ้งไปใบหนึ่งแล้วนี่แทงรอดหนึ่งสอง สาม สี่ห้านี่เห็นไหมนี่ห้าใบ มันเกินเนี่ยอยู่ไม่มีตู้เตอร์หรอกปลูกง่าย ทุ่งเงินทุ่งทองสวยใครๆก็ชอบเป็นเสน่ห์กับบ้านพอมองไปยังไงก็สวย วันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆแค่นี้แหละวันนี้ป้าอ้อยรีบอีกแล้ว รีบจะมาลง YouTube ให้เพื่อนๆดูวันนี้ยังไม่ได้ลงเลย ขอบคุณเพื่อนๆนะที่เข้ามาติดตามป้าอ้อยนะจ๊ะ อ่าถ้าเกิด ป้าอ้อยพูดผิดอะไรไปหรือว่าเพื่อนๆไม่ชอบก็ ต้องขอโทษด้วยนะวันนี้นะวันนี้ป้าอ้อยรีบจริงๆ <laughs> ป้าอ้อยก็ขอจบคลิปแค่นี้นะจ๊ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูขอให้โชคดีวันที่สิบหกนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะห้าหนึ่งหกนะ <laughs> ถูกไม่ถูกไม่รู้นะเพื่อนๆสวัสดีจ้า